สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเดอะนัทคัดบอลเต็งเช่นเดิมครับ กับหน้า Channel YouTube ตรงนี้ครับ แน่นอนเหมือนเดิมครับ มีทัศนฟุตบอลดีๆ มาฝากหน้า Channel YouTube ตรงนี้อย่างน้อย หนึ่ง คู่เป็นประจำทุกวันครับสำหรับวันนี้ครับ วันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ แน่นอนว่ายังมีศึกฟุตบอลนะครับให้นะครับเลือกเชียร์เนี่ยมากมายเลยครับ ขออนุญาตหยิบยกคู่ที่น่าสนใจเป็นคู่หัวค่ำครับ ลงเตะเวลา สามทุ่มตรงครับ ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ เจ้าบ้านทีมอันดับที่ สอง ของตารางในปัจจุบันอย่างฟูแล่มครับ วันนี้จะเปิดรังต้อนรับการมาเยือนทีมอันดับที่ เก้า ของตารางอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับ ผลงานที่เคยเจอกันของทั้งสองทีมครับ ต้องบอกว่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดทำได้ดีกว่าครับ ดูมีภาษีกว่าจาก ห้า เกมหลังสุดที่เจอกันครับ ส่วนฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมครับ ห้า เกมหลังสุดของทางฟูลแลมครับ เก็บชัยชนะไปได้ สอง เกมและแพ้ไป สาม เกมครับ เกมล่าสุดถือว่าท็อปฟอร์มพอสมควรเลยครับ สามารถผลิตสกอร์ได้อย่างมากมายเลยครับ สามารถเอาชนะฟอเรสต์นะครับไปได้ ห้า ประตูต่อศูนย์เลยครับ ส่วนเกมที่แพ้ สาม เกมจาก ห้า เกมหลังสุดนะครับ ถ้าดูกันลึกๆแล้วก็เป็นการแพ้ให้กับทีมยักษ์ใหญ่ทั้งนั้นเลยครับ อย่างเช่นแอสตันวิลล่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ หรือว่าจะเป็นลิเวอร์พูลนะครับ แต่ทุกเกมที่แพ้นะครับ ก็ต้องบอกว่าทางฟูลแลมสามารถผลิตสกอร์ได้ทุกเกมเลยครับส่วนทางด้านผู้มาเยือนอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ โอ้โห ผลงานหลังๆมาค่อนข้างที่จะดีเสียเหลือเกินครับ ห้า เกมหลังสุดจากทุกรายการครับ เวสต์แฮมสามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึง สี่ เกม เสมอ หนึ่ง เกมไม่แพ้ใครเลยครับ และเกมล่าสุดคาดว่าน่าจะยิ่งเรียกความมั่นใจกลับมาให้ทีมได้อย่างมากมายเลยครับ เพราะว่าสามารถบุกไปเยือนสเปอร์ถึงถิ่นครับ และเก็บ สาม แต้มมาได้ด้วยการชนะมาด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่งเลยครับ ความพร้อมของทั้งสองทีมครับ ทางด้านฟูลแลมนะครับ วันนี้ไม่มีปัญหานะครับ เรื่องนักเตะติดโทษแบนนะครับ หรือว่ารายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บเข้ามาเพิ่มเติมครับ คาดว่าชุดที่ลงสนามวันนี้ครับ จะเป็นชุดเดียวกันกับที่สามารถเอาชนะฟอเรสต์มาได้ ห้า ประตูต่อศูนย์ครับ วันนี้จะจัดทัพครับ ลงในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ ส่วนทางด้านผู้มาเยือนอย่างเวสต์แฮมเองครับ ก็ไม่มีปัญหาด้านผู้เล่นบาดเจ็บ หรือว่ารายงานนักเตะที่ติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมเช่นเดียวกันครับชุดนักเตะที่ลงวันนี้ครับ คาดว่าน่าจะเป็นชุดที่บุกไปเอาชนะสเปอร์มาได้ สอง ประตูต่อหนึ่งครับ วันนี้จะจัดทัพลงสนามในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ ฟอร์มหลังๆมานะครับ หูยต้องบอกว่าทั้งสองทีมเนี่ยก็ค่อนข้างทำได้ดีเรียกความมั่นใจกลับมาให้ทีมได้พอสมควรเลยครับ วันนี้ครับฟูลแลมได้ได้เล่นในบ้านของตัวเองครับ ฟอร์มการเล่นในบ้านของตัวเอง ห้า เกมหลังสุดนะครับ ก็สามารถเก็บชัยชนะไปได้ สาม เกมและแพ้ไป สอง เกมครับ ส่วนทางด้านผู้มาเยือนอย่างเวสต์แฮมเองครับ การไปเล่นทีมเยือนก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีพอสมควรเลยครับ ห้า เกมหลังสุดในฐานะทีมเยือนครับ เวสต์แฮมแพ้ไป สอง เกมนะครับ และสามารถเก็บชัยชนะไปได้ สาม เกมครับ ทีมเยือนของเวสต์แฮมครับ สาม เกมหลังสุดนะครับ สามารถเก็บชัยชนะมาได้ สาม เกมติดแล้วนะครับผม วันนี้ครับกำแพงต่างๆครับเปิดมาครับให้ทางด้านเจ้าบ้านอย่างฟูแล่มดูดีกว่านิดนึงครับอย่างน้อยต้องเฉือนชนะได้หนึ่งตุงถึงจะมีถึงจะ happy ครับแต่ถ้ามองจากองค์ประกอบภาพรวมต่างๆแล้วครับวันนี้นะครับจริงๆแล้วบอลก็ออกได้สามหน้านะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับหากต้องเรียกเชียร์ทีมใดทีมหนึ่งครับขออนุญาตซื้อใจนะครับไปทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดดีกว่าครับคาดว่าวันนี้เวสต์แฮมยูไนเต็ดครับอย่างน้อยที่สุดครับจะสามารถบุกไปแบ่งแต้มได้จากฟูแล่มเป็นอย่างน้อยครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้ครับอยู่เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับที่ลองปอปาตากลมคิดว่าน่าจะทำให้ happy และมีความสุขมากกว่าครับและถ้าดูในเรื่องของการผลิตสกอร์นะครับวันนี้ครับอีกหนึ่งอย่างที่อยากให้ไปลุ้นกันครับคือ เพดานสูงเต็มเวลา สองจุดห้า ลูกครับวันนี้คาดว่าสกอร์เนี่ยยิงกันคนละตุงสองตุงน่าจะเกิน สองจุดห้า ลูกแน่นอนครับอีกหนึ่งอย่างฝากให้ไปลุ้นกันครับสกอร์สูงเต็มเพดานครับ สองจุดห้า ลูกนะครับและก็อย่าลืมเชียร์ไปที่เวสต์แฮมยูไนเต็ดด้วยครับสำหรับวันนี้นะครับนัดขออนุญาตลาไปก่อนและจะเจอกันใหม่สำหรับวันพรุ่งนี้ในหน้า Channel YouTube ครับแล้วก็ฝากทุกช่องทางการติดตามของนัดด้วยครับไม่ว่าจะเป็น YouTube ตรงนี้ครับเดอะนัทคัดบอลเต็งครับรวมไปถึงแฟนเพจ Facebook เดอะนัทคัดบอลเต็งครับและช่องทางการติดตามของ TikTok ก็เป็นเดอะนัทคัดบอลเต็งเช่นเดียวกันครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่เชียร์บอลคนเดียวไม่สนุกครับอยากเข้ามาร่วมเชียร์บอลกับนัทและสมาชิกในครอบครัวเดี๋ยวจะปักหมุดไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างให้นะครับก็ลองเปิดใจนะครับเข้ามาเชียร์บอลด้วยกันได้ครับวันนี้ครับนัทขออนุญาตลาไปก่อนครับจะเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ